คอป่ะเงยคอ
เคยมีหุ้น
กับแบบว่า
เมียโผล่แต่ตอนนี้อาจจะน้อยลงนะ
คือตอนแก่มันก็จะ
อามาพลาดเลยสวัสดีครับทุกคน
เออ
ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม
เพราะว่า
Mini World นะครับ
อืม
แขนมันจะเหี่ยวเหี่ยว
ภาคไหน
อยู่ในเรียกว่าดู ของสวยๆเยอะแยะเลยแล้วก็
เกมเกมตอนนี้นะครับเรามีสมาชิกใหม่นะครับ
อ๋อเกม
โอเคทุกคนเรามาเข้าดูกันนะครับ
หาโลชั่น
มาพูด
อยากอยากดู ฝีมือ จีโน่นะครับ
แต่เน็ตหลุดนะคร
ถ้าสมัมติว่า
บ
<laughs>
<laughs> สมาชิกใหม่
อย่างพวกหน้าหนาวเนี่ย
เป็น
เออ
อายุกี่ปีแล้วครับ
หน้า
อายุกี่ปีแล้ว
อายุสิบแปดจ้ะ
ฮะ
อายุสิบแปดจ้ะ
ไม่ใช่แปดสิบเอ็ดหรอกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
จะยิ่งเห็นความ
เสียงแก่มากเลย
แก่
<laughs> เราเราเราเล่นละครเราต้องบอกอย่างนี้
อ๋อ
จีโน่เล่นละครก็บอกยังไงก็ได้
อยากบอกความจริงมากกว่า
<laughs> เล่นละครก่อนนะอย่าเพิ่งบอก
โอเคทุกคน เราจะมาเล่นแมปปลากลัวดีไหมอ่ะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ค่อยมี
ก่อนหน้านั้นโหเหอะจำได้ป่ะ
ก็ หมดเวลา เอาเป็นว่าวันนี้เรามาใช้เป็นแมปแบบนี้ดีกว่า เราไม่เล่นแมปปลากลัวแล้วนะ
อืม
เรามาเล่นแมปป่าดงดิบกัน
เล่นแบบไหนครับ
แมปป่าดงดิบ
ป่าลุงลิงเหรอ
ป่าดงดิบไม่ใช่ลงลิง
อ๋อป่าลุงดิ
เอาก็เพราะว่าคุณหน้าคุณ
ในแมปนี้แมปนี้
หมายว่าหน้า
ทุกคนก็ขอโทษที่มันจะขรุขระแบบ
ทำให้หน้าเราควบคุม
โอ้โห
คุมแบคทีเรีย
ขรุขระเหรอ
อ่านี่นี่เล่นเกมนี้เลย
มีขรุขระด้วย อืม
สมาชิกนี้ คุณที่อายุสิบแปดปี ถ้าสลับเลขกันกลายเป็นแปดสิบเอ็ด
ใช่ <laughs>
ถูกไหม
ถูกต้อง
โอเคทุกคนเราก็มาเล่นกันเลยนะ
ถึงแม้ถึงแม้ว่า
นี่เล่น
อดีตไม่เคยมีแต่บางทีฮอร์โมน
ทุกคนเดิน
อืม
เห็นไหมว่ามันดีไหม
อืม
ตอนนี้คุณอาจจะมี
ดีมากครับ
คุณเป็นสิวแต่คุณต้องใช้เนี่ย
เดี๋ยวเรา
แต่คุณต้อง
เลื่อนมาไว้ตรงนี้ก่อน
ควบคุมความมัน
นี่เราเอามาไว้ตรงนี้ นี่ตรงนี้
อืม
โอ้โห เน็ตกระตุก กระตุก กระตุก กระตุก
ไม่ค่อยรอบ
เนี่ยทุกคน ทำไมมันแหลกขนาดนี้เนี่ย
อืม
ทุกคนเราจะตกนะ ถ้าเกิดตกมันก็จะแหลกแบบตกแบบตึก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 
อยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
มันแหลกก็จริงแต่เสียงเราไม่แหลกนะทุกคน เราแค่ทำเล่นๆเฉยๆ
อ๋อมีมีมีถุงค่ะมีมี
โอ้ทุกคนมีเสือด้วย หวัดดีน้องเสือ หวัดดีน้องเสือ
อ๋อจ้าเนี่ย เออเร็วเนาะ
เร็วจริง
ทุกคน
เออเออไม่รู้ว่ามันมีอยู่ในกระเป๋า
ได้เวลานอนแล้วทุกคน
เร็วเนาะ
นอนดีกว่า
เออ
ถึงเวลา
เงียบเงียบคาฟี่
เต็ม
คอฟี่คอฟี่
อืม เหรอ
ทุกคน ปกติอ๋อนี่เช้าแล้ว กำลังบอกว่าปกติมันจะไม่เช้าไง ทำไมนี้ไม่เช้าโอ้ทุกคนดูลิง ลิงมันกินกล้วยเหรอ
อืมใช่เลยลิงกินกล้วย
แล้วเราให้กล้วยมันได้ไหมเนี่ยเนี่ย
กินกล้วยมาก
ทุกคนเราจะลองให้มันกินกล้วยนะ
อืมอย่าเข้าใกล้เขานะ
มันแย่งของได้อีก
เออมันแย่งกระเป๋าแย่งเสื้ออะไรเอาหมดละ
แค่เกมเหรอ
เกมเกม
เอากล้วยหายไปไหนอะ
กล้วยอะไรเอาหมดละ
มีผู้ช่วย
อืม
อาม่า
มีผู้ช่วยแคสเกมด้วย
บอกว่าคือใคร
ชัดเจน
แคสเกมด้วย
บอกด้วยว่าคือใคร
อ๋อเป็นยาย
โอ้ยอาม่า เรียกว่าอาม่า
ยาย
อาม่า
อันนี้กล้วยแสงดาวอันนี้กล้วยเอาแค่กล้วยไม่เอากล้วยแสงดาว
อาม่า
โอเคทุกคนไม่ต้องสนใจหรอกนะ เอา แล้วก็เราเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่านะ
อืม
โอ้ยเกะกะมือจังเลยตรงมาวิตินเนี่ย อ่ะเราให้ให้ลิง ลิงจ๋า เอานี่ไป
ลิงจ๋า ลิงจ๋าเหรอเหรอ
กี่โมงจะสอบแล้วเนี่ยยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า
โอ้ยลิงเป็นอะไรอ่ะต่อสู้กับเสืออย่างนั้นน่ะ
ไม่ไม่ ยี่สิบห้า
นี่ก็คือการต่อสู้นะครับ
ถึงห้าใครมีใครมีปฏิทินตั้งโต๊ะแบบไม่ค่อยได้ใช้มีไหม
เออ ว้าว
มีปะ
ได้ดาวด้วยอ่ะให้ให้ให้
ไม่เคยเปลี่ยนแบบ
อ่ะให้ให้ลิง
ไม่จำเป็นต้องสวย
ให้ลิงลิงกินกล้วยดิ กินกล้วยกินกล้วยเอา
อืม พับพับ
ลิงเจ้าลิงจ๋า
พับเลย
เอากล้วยไป
กี่
นี่เอากล้วย
ลิงลิงกี่ตัวเนี่ยนะลิงกี่ตัว
ลิงสองตัว เจ้าลิงกินกล้วยไหม
อืม
ปฏิทินตั้งโต๊ะ
วิ
เป็นไม่ค่อยได้ใช้
โค้งคำนับด้วย โอเคลิง วันนี้เราไม่ได้สร้างอะไรนะเราจะมาเลี้ยงลิง โอเค <laughs> ตลกเลยตอนนี้อ่ะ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  บักแล้วทีนี้บักแล้ว ผู้ช่วยผู้ช่วยช่วยพูดอะไรหน่อย
อ่าผู้ช่วยเหรอขอให้มีลูกน้องส่งลูกน้องไปช่วยนะครับ
ทีนี้มีผู้ผู้ทีมงาน
ผู้ทีมงาน
ทีมงานอยู่ข้างล่างข้างๆเรานี่แหละ
เออผู้ทีมงาน
ฮัลโหล
โอเคเสียงทีมงานเขาพูดแค่นี้แหละ <laughs> ดูนะคะตอนนี้ก็
มีใครฟังบ้างเนี่ย
ฮะ
มีใครฟังบ้าง
ก็ทุกคนทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะก็จะฟังเสียงเราพวกนี้นะครับ นี่ก็คือ ต้นกล้วย กล้วยให้กล้วยไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะมา ดูนะคะนี่สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นนะนี่ อ่ะเราจะลองเดินเข้าไปนะทุกคน อ่ะทุกคนมันจะมีปุ่มกระโดดนะนี่กระโดดได้เข้าไปนี้ กระโดดได้ไหมเข้าไปในนี้อ่ะ อันนี้ก็กระโดดได้สิอ่ะ ดูนะทุกคนถ้ามันเป็นหนามมันจะกระโดดไม่ได้
เหรอ
ทุกคนลองทำตามดูนะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเล่นในแมปผจญภัยก็จะ ค่อยๆตายเหมือนในกระบองเพชร
เออ
เพราะว่าพี่อ้นจะติด
ผู้ช่วย แล้วเราก็เลี้ยงเสือด้วยนะแต่เนื่องจากว่าเสือมันออกจากคอก เดี๋ยวเรามาดูต้นกล้วยกันดีกว่า นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือต้นกล้วยนะคะทุกคน ว้าว ต้นกล้วยก็จะมีกล้วยนี่แหละทุกคน
เออ ต้นกล้วยมีกี่ต้นครับ
น้ำไม่หมด
โอ้เป็นพันพันโตะพันพันต้นเลย
อืม
ใช่เปล่า
แล้วตอนนี้ต้นไม้ อื
อืม
มต้นไม้ของเราก็ยังดูดีนะทุกคน
เออ
โอเคทุกคน อยากลองปูพรมบ้างว่ามันจะสวยแค่ไหนนะทุกคน ปูพรมกันเลย
เออเตี้ยงก่อนเล็กเตี้ยงก่อนเดี๋ยวให้ฉันมีล้าง
ทุกคนวันนี้เราจะมาปูพรมนะทุกคน
ไม่ไว้นั่นไว้นั่น ไว้นั่นก่อนไว้นั่นเล็กไม่ต้อง
แล้ว
เออ
ไม่ไม่ไว้ในห้องนั้นแล้วไปวาง
เออเออเออวาง
เนี่ยแล้วเราก็จะปู เฮ้ยลิงมาแอบอะไรตรงนี้ เฮ้ยมีอะไรอีกตัวเนี่ย
อืม
ใครใครใครอยู่ตรงล่างใครอยู่ข้างล่าง ใครต้องการกล้วยออกมานี่เจ๊ยกเจี๊ยก โอ้ยลิงอ่ะอ่ะ คนที่อยู่หน้าให้นะ อ่ะไม่กิน แล้วลิงมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
โอเคเราไม่ให้ดีกว่าทุกคน
ไม่ให้ลิงกินใช่
เรามาใช่เดี๋ยวเราไม่มีกิน
เออไม่ให้จะหนีไปไหน ลิงหนีไปไหน
เราไม่รู้สิ ผู้ช่วยมีอะไรอยากพูดไหม
รู้ชัวก็ขอให้อี ทำอะไรระมัดระวังตัว อย่าไปแกล้ง
อันนี้คือคิดคำอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
<laughs> ถึงว่าพูดติดขัด อืมคนที่ฟังยายอยู่นะครับ <laughs> เรียกว่ายายดีไหมเนี่ย
อาม่า
เรามีผู้ช่วยหลายคนนะครับ
อาม่า
ก็ผู้ช่วยก็คือคุณป้า
เออมูจะให้เล็กคิด ใส่ ใส่ชื่อให้เล็กคิด
<laughs> ป้านาอาและป้านาอา
ผู้ช่วยเป็นป้านะอา
โอเคทุกคนเราจะปูพื้นทั่วเลยนะ
อืม
ให้มันเรียบร้อยเพราะว่าเราไม่ชอบไม้เท่าไหร่ ปูให้หมดเลย โอ้ยสวยเลย เนี่ยแล้วเราก็จะปูแบบนี้นะทุกคน ปูให้แบบเรียบเนียนไปเลยเนี่ย ทุกคนมันจะสวยไหมทุกคนถ้าไม่สวยเราก็เอาออกนะไม่ง่ายง่ายง่าย
อืม อืม
ๆอืมไหว เอิม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำที่จำเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเอาไม้หายเลย แค่ทุบนิดเดียวไม้หายเลย
อ่ะเล็กเล็กไม่พอดีไปดูน่าจะเป็นอันเดียวที่ว่ามี อาจินไปหยิบแล้ว อ๋อนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีรู้สึกว่าแบบอันเล็ก
เราก็จะมาเจ้าเสือดาว
ตั้งโต๊ะ
แกกำลังจะไปไหนนะ
จินถ้าจินมีก็เอาของจิน
โอเคทุกคนเราก็จะ
คุณไม่เพราะว่า
ตั้งโต๊ะค่ะตั้งโต๊ะ
มา
ก็ไม่ค่อยได้ใช้
อ่ะพออยากให้พูด
น่าจะมีแค่แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ใช้เดี๋ยวใช้มือถือเอา
เอออะไรพูด
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็
อะไรพูด
ไม่
เอ
<laughs>
จดแบบ
ออะไรพูด
อย่างเงี้ยสมมติวงวันนัดเนี่ยวง
พูดอะไรเออ
โอเค
วง
เออแบบนี้ว่าแบบในมือถืออะไร
ทีมงานตอนนี้ทีมงานของเราก็ไปทำงานนะครับทุกคน
เออ
โอเค
อ๋อ
ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะครับ
ของมาคว่ำ ไม่ไม่ไม่เขายังไม่ได้ทิ้งขยะบ้านเรานะ
โอเคทุกคนแล้วก็
ไม่อาจารย์เขาบอกเขาเขาไม่มาเขาไม่เข้ามาแทแทให้แล้ว
จริงเหรอเขาไม่มาเก็บแล้วเหรอ
เออ
โอเคทุกคนฟังนี่นะ
เดี๋ยวบ้านอื่น
เจ้าลิง
บ้านอื่นก็มีอยู่นะ
อ๋อเหรอไม่มา
เออลิงลิงเอ๊ะลิง
เห็นว่าฟาร์มไว้เดี๋ยวก็แมวไปขุดนะแล้วกินปลาเดี๋ยว้แมวไปขุดขุด
ใครอยากกินกล้วยมาทางนี เฮ้ยใครอยากมีกินกล้วยใครอยากกินกล้วยมาทางนี้
ใช่ไหม
เจี๊ยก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 หนูอยากกินกล้วย
เอ๊ะบ้านบ้านอื่นทำไมหมอ
เจี๊ยกเจี๊ยกหนูอยากกินกล้วย
มีไหม
ไม่มีไม่มี
หืมมันตีเราเหรอ
เหรอ
อ่าจีโน่เดี๋ยวม่ามีขนมให้จีโน่นะครับ
เจี๊ยกเจี๊ยก
พร้อมไหม พร้อมไหมครับจีโน่
โอเคทุกคน
โอเคทุกคนเล่นเกมกันสนุก
มาก
<laughs>
พร้อม
โอเคทุกคน
รับขนมจากอาม่าไหมครับ
ช่างช่างอะไรนะช่างอะไร
หืมเดี๋ยวให้อา
ไม่
อะไร
ม่าพูดจบ
ฮะ
นี่ทุกคนดูดูดู
ห้าหกเหรอ โอ้
โอเคทุกคนแล้วก็ขอลาไปก่อนจากคลิปนี้นะ
เพี้ยนหรือเปล่านะถาม เพี้ยน
เพราะเรากินเรากินน้ำกิน
เพี้ยนไหม
แต่ก่อนที่เราจะลานะทุกคน
ข้าวแต่นั้นก็ต้องบวกอีกสัก โลสองโลนะ นิดเดียวเอง
อาม่า
ฮะ
ต้องบวกอีกสักโลสองโล
ช่วยลาผู้ชมหน่อย
อ่
อ่า แต่แต่นี้ก็ที่จะบอกว่าเพี้ยนเพี้ยนหน่อย
ขอให้
อ๋อเหรอ
ลาผู้ชมขอให้มีความสุขความสุขภาพแข็งแรง
เพี้ยนไง แต่ว่า เราเพิ่งเราเพิ่งกินข้าวกินน้ำมันอาจจะ
นะ
ต้องชั่งตอนเช้า
แล้วก็ทำอะไรขอให้ปรารถนา
ตอนเช้านะ
คิดอะไรก็ให้สำเร็จ ให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาเยอะๆ ให้มีความสุขเยอะๆนะ
ไปเอามะม่วงไปกินหน่อยไหม เอามะม่วงไปกินหน่อยที่บ้านกินมะม่วงไหม
ให้จีโน่เป็นผู้จัดการใหญ่
ให้ ให้ท่านผู้ชมไม่ได้ให้จีโน่
ไม่เปรี้ยว เอามันมันมันเออเล็กหยิบ
<laughs>
โอเคท่านผู้ชมทุกคนก็ได้รับพรจากอาม่าของเรานะทุกคน
เลยจะเอากี่ลูกเอาเลย ไม่เปรี้ยวมันมัน
เออ
วันนี้พอแค่นี้คลิปยาวเกินแล้วทุกคน
มันมันเลือกเลยเล็กจะเอากี่อันเลือกไปเลย
เออบ๊ายบาย
บายบาย
อ๋อดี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 ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเอาเลยเอาเลย
ขอให้มีความสุขเยอะๆนะจ๊ะ